Isuzu ยังร้อนแรงไม่เลิก D-MAX สร้างยอดขายรถกระบะอันดับหนึ่งของไทย ทิ้งห่าง Toyota Hilux Revo เกือบเท่าตัว ส่งผลให้ยอดขายรวมรถยนต์ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Isuzu สามารถก้าวขึ้นสู่อันดับหนึ่งของไทยได้สำเร็จ ตามมาด้วย Toyota และ Honda เป็นอันดับ สอง และ สาม ตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ยอดรวมใน สอง เดือนแรกของปี Toyota ยังมียอดขายสูงสุด แต่ทิ้งห่างที่ สอง Isuzu ไม่ถึง สองพัน คัน ในขณะที่อันดับ สาม เป็นของ Honda ที่มียอดขายเพียงครึ่งหนึ่งโดยประมาณของยอดขาย สอง อันดับแรก บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดลงทุกตลาด โดยมียอดขายรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ คัน ลดลง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วย รถยนต์นั่ง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คัน ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถกระบะขนาด หนึ่ง ตันในเซกเมนต์นี้มีจำนวน สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คัน ลดลง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปริมาณการขาย สองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเก้า คัน ลดลง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Isuzu D-MAX อันดับ สอง Toyota Hilux Revo อันดับ สาม Ford Ranger อันดับ สี่ Mitsubishi Triton อันดับ ห้า Nissan Navara อันดับ หก เอ็ม จี Extender อันดับ เจ็ด Mazda บี ที ห้าสิบ อันดับ แปด Tata Xenon อันดับ เก้า Chevrolet Colorado และอันดับ สิบ ซี พี Foton Tunland ในเดือนกุมภาพันธ์ Isuzu D-MAX ทวีความร้อนแรงด้วยยอดขายทะลุ หนึ่งหมื่น คันเพียงรุ่นเดียว มากกว่า Toyota Hilux Revo เกือบเท่าตัว และเป็นเพียง สอง รุ่นที่มียอดขายเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์ Isuzu D-MAX ครองส่วนแบ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของตลาด คือสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ยอดขายรถยนต์รวมของ Isuzu ในเดือนดังกล่าว พุ่งขึ้นสู่อันดับหนึ่ง แซงหน้า Toyota ไปได้อย่างเฉียดฉิว คือห่างกันเพียง ห้าร้อยแปดสิบ คัน แต่ด้วยการที่ Isuzu มีรุ่นรถยนต์ที่ทำตลาดน้อยกว่า Toyota มาก ความสำเร็จนี้จึงต้องยกให้รถกระบะยอดนิยมอย่าง D-MAX โฉมใหม่ที่ยังร้อนแรงข้ามปี แม้ว่า Toyota จะทำการปรับโฉมให้กับ Hilux Revo แล้วก็ตาม เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ Ford Ranger ยังรักษาอันดับ สาม ไว้ได้ต่อจากเดือนก่อน แม้ว่าจะมีข่าวการเตรียมเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ในปลายปีนี้ แต่ด้วยการกระตุ้นตลาดอย่างหนักของ Ford ทำให้ในเดือนนี้ Ranger มียอดขายนำห่าง Mitsubishi Triton ไปได้พอสมควร และการที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นพิเศษ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ไปเมื่อวันก่อน เชื่อว่าในเดือนต่อๆไป Ford น่าจะยังสามารถรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้ เว้นเสียแต่ว่า Mitsubishi จะทำการตอบโต้ด้วยโปรโมชั่นใหม่ๆ อันดับ ห้า หก และ เจ็ด ก็น่าจับตามอง ดูเหมือนว่า Nissan Navara มียอดขายไม่ร้อนแรงเหมือนกับกระแสที่ได้รับ โดยจำหน่ายไปได้เพียง หกร้อยเก้า คันเท่านั้น ส่วน เอ็ม จี Extender ที่ยังเป็นโฉมเดิม ยังรักษาระดับยอดขายได้ ไม่ต่างไปจากเดือนก่อนๆ แต่ยังมีลุ้นกับรุ่นปรับโฉมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป ส่วน Mazda พี ที ห้าสิบ ยังมียอดขายเพียง หนึ่งร้อย กว่าคัน ซึ่งยอดขายโฉมใหม่ อาจจะยังไม่มีการรับรู้ในเดือนกุมภาพันธ์ ในขณะที่ สาม อันดับสุดท้าย แทบจะถูกตัดออกไปจากการแข่งขัน ด้วยส่วนแบ่งตลาดที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้ง สาม ค่าย ซึ่ง Chevrolet ก็อาจจะไม่มีการอ้างอิงถึงในเดือนต่อๆไป ตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพใน สอง เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประมาณการขาย ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน ลดลง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ หนึ่ง Isuzu D-MAX อันดับ สอง Toyota Hilux Revo อันดับ สาม Ford Ranger อันดับ สี่ Mitsubishi Triton อันดับ ห้า Nissan Navara อันดับ หก เอ็ม จี Extender อันดับ เจ็ด Mazda พี ที ห้าสิบ อันดับ แปด Tata Xenon อันดับ เก้า Chevrolet Colorado และอันดับ สิบ ซี พี Foton Tunland สำหรับยอดขายรถกระบะเพียวปิกอัพใน สอง เดือนแรกของปี ยังมีอันดับเรียงกันเป็นไปตามอันดับยอดขายในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งชัดเจนว่า Isuzu D-MAX ยังทิ้งห่าง Toyota Hilux Revo มากพอสมควร จนมีแนวโน้มว่าในปีนี้ D-MAX อาจจะครองแชมป์ได้ติดต่อกันเป็นปีที่สอง ทางนี้ก็เพราะเรายังมองไม่เห็นจุดเปลี่ยนว่า Hilux Revo จะสามารถพลิกเกมได้อย่างไร หากไม่มีการทำโปรโมชั่นในแบบที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน จนทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดขึ้นมาได้อีกครั้ง การลุ้นอันดับในเดือนต่อๆไป อาจจะกลายมาเป็นการลุ้นอันดับยอดขายกลางตาราง โดยเฉพาะยอดขายของ Nissan Navara เอ็ม จี Extender และ Mazda พี ที ห้าสิบ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ